ทุกคนครับตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Roblox นะครับเกม Tycoon ที่เราจะต้องตกแต่งเรือดำน้ำนะครับผมนะเรือดำน้ำลุงแบบนี้เลยนะครับนี่คือวิธีการหาเงินนะครับมันจะมีตู้ ATM ที่คอยปั๊มเงินให้เราเดี๋ยวเราเอาเงินกันเลยเนี่ยเห็นไหมเราก็จะได้มาแล้วตรงนี้เห็นไหมครับขวาซ้ายมือตรงข้างบนอ่ะแล้ววิธีหาเงินอีกอย่างหนึ่งเราก็คือตอนเริ่มแรกนะครับมันก็จะได้เงินมาน้อยหน่อยนะเราก็จะทำการเปิดกล่อง AirDrop เห็นไหม AirDrop ที่มันจะตกลงแบบนี้นะครับผมนะเนี่ยเปิดมาเราจะได้กี่ตังค์อ้าวหายไม่เป็นไรนี่ไงเนี่ยมันมาโผล่มันมีตรงนี้มันค่อยๆตกลงมานะครับสังเกตบนฟ้าให้ดีนะมีเสียงรบกวนต้องขออภัยนะครับพอดีมันมีคือถ้ายิ่งผมพูดเท่าไหร่อ่ะมันก็จะยิ่งพูดตามเว้ยมันเป็นนก <laughs> ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับผมนะผมจะอธิบายว่าในช่องของผมเนี่ยมันมีเกมหลายหลายเกมนะทั้งเกม PC แล้วก็เกมมือถือครับผมนะเกม PC ก็จะเป็น The Final GTA 5 GTA 6 ในอนาคตก็ผมก็จะเล่นนะครับผมนะฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับแล้วก็จะมี The Final เอ้ย The Final พูดไปแล้วนี่ว่า The Final พูดไปแล้วก็ผมOne Human พูดดีๆกันไปสัตว์เลี้ยงเยอะแยะเลยผมไม่ชอบเลยนะจริงๆอ่ะไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในเพื่อตกแต่งเรือดำน้ำของเรากันเนี่ยครับเราแค่มายืนตรงสีเขียวๆเนี่ยเราก็จะสร้างได้แล้วเห็นไหมเนี่ยแบบนี้เลยแต่เราต้องมีเงินด้วยนะนี่คือราคาที่ต้องจ่ายส่วนเงินนี้ที่เรามีนั่นแหละ สร้างไปสร้างไปสร้างไปสร้างให้หมดครับอย่าให้เหลือเนี่ยแบบนี้ก็ประมาณนี้แหละครับนะถ้าใครชอบอุ้ยมีรายได้ของคุณเพิ่มขึ้นคุณทำเรือดำน้ำสำเร็จแล้วทุกคนผมตกแต่งเรือดำน้ำสำเร็จแล้วว่ะ บ๊ายบาย